สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกับพี่สาพากินพาแซ่บ channel อีกแล้วเด้อค่ะคลิปนี้ยังไงพี่สาก็จะพามาเฮ็ดข้าวผัดกุ้งเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าข้าวผัดกุ้งใส่หมูยอเวียดนามเด้อค่ะเด้อยังไงก็ไปเบิ่งนำกันเด้อจ้านะว่ามีอีหยังบ้างเด้อค่ะเด้อ หมูยอเวียดนามเด้อจ้าจะเป็นเส้นจั่งซี้เด้อค่ะเด้อ กุ้งกุลาดำนะคะ หัวหอมกับผักคะน้าเด้อจ้ะ แล้วก็ไข่ไก่นะคะ โอเคค่ะพี่สาก็จะใส่กระเทียมลงไปเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ผัดกระเทียมลงไปเนาะ แล้วก็พี่สาจะตามด้วยไข่กันเด้อจ้ะ มื้อนี้เฮ็ดง่ายๆเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆกับพี่สาเด้อจ้ะมื้อนี้ โอเคค่ะ ตามด้วยกุ้งด้วยค่ะ พี่สาจะใส่กุ้งตามไปที่หลังเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเพราะว่ากุ้งเฮาสุกเร็วจ้ะค่ะ หมูยอเวียดนามเด้อค่ะ พี่สาก็ใส่อ่า ซอสหอยด้วยค่ะ น้ำมันหอย กะประมาณเอาเองเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพี่สาก็ว่าหูหรอกขอรับก่อนนะคะ แล้วก็พี่สาก็จะใส่เอ่อ อ่า รสดีไปหน่อยเด้อจ้ะพี่สาปรุง พี่สาก็จะเอ่อปรุงในในนี่เลยเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้าพี่สาค่อยเทเขาใส่เด้อค่ะเด้อ โอเคค่ะ ตามด้วยข้าวสวยหอมมะลิด้วยจ้ะ ต่อไปก็ตามด้วยผักนะคะ ต้นหอมผักกับผักคะน้าเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า อืม ลนลนลนด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า เฮ็ดง่ายๆสไตล์ของพี่สาเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ สีสันน่ากินบ่คะพ่อแม่พี่น้องจ๋า กินง่ายๆแบบสไตล์ของพี่สาเด้อค่ะเด้อ อยู่บ้านแบบอ่าล็อกดาวน์เด้อค่ะเด้อ อืมแซ่บเด้อค่ะ อืม กุ้งกุลาดำเด้อค่ะ ห่อน อืม เฮ็ดง่ายๆสไตล์แบบของพี่สาเด้อค่ะเนาะกินง่ายๆอยู่ง่ายๆเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าจั่งใดก็ฝากติดตามช่องพี่สาพากินพาแซ่บแหน่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าจั่งใดก็อ่าฮักกันแพงกันก็อย่าทิ่มกันเด้อค่ะเนาะจั่งใดก็เพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเดี๋ยวพี่สาก็จะรีบเข้าไปหาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าถ้าพี่สาตอบคอมเมนต์ช้าจั่งใดพี่สาก็ต้องรีบวิ่งเข้าไปอ่าจั่งใดพี่สาก็จะรีบเข้าไปตอบคอมเมนต์ให้เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพราะว่า ช่วงนี้พี่สาก็เฮ็ดงานเฮ็ดการเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าเนาะจั่งใดก็ทุกคนก็เข้าใจกันและกันเด้อค่ะเด้ออย่าเพิ่งน้อยอกน้อยใจพี่สาเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพี่สาเป็นคนตรงไปตรงมาเด้อค่ะเด้อจั่งใดก็อ่า พี่สาก็ ฮักทุกคนรักทุกคนเด้อค่ะเด้อจั่งใดพี่สาก็ขอฝากช่องนี้เด้อจ้าเด้อจั่งใดก็ มาพ้อกันคลิปต่อไปเด้อค่ะเนาะอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปเด้อจากพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพี่สาเด้อค่ะเด้อจั่งใดพี่สาก็ต้องขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ